ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง จัดขึ้นในช่วงออกพรรษา ระหว่างวันขึ้น 12 ถึง 15 ค่ำ เดือน 11 ของทุกปี ในตอนกลางคืนของวันขึ้น 13 ค่ำ ก่อนวันทำการแห่ขบวนปราสาทผึ้ง ชาวคุ้มต่างๆ จะนำปราสาทผึ้งของตนที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มาตั้งประกวดแข่งขันกัน ณ สนามมิ่งเมือง เพื่อให้ประชาชนได้ชมความสวยงามอย่างใกล้ชิด สำหรับวันขึ้น 14 ค่ำ จะเป็นวันแห่ขบวนปราสาทผึ้งที่ตกแต่งอย่างวิจิตรสวยงามของคุ้มวัดต่างๆ ไปตามถนนในเขตเทศบาล ไปสู่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ปราสาทผึ้งแต่ละขบวนจะนำตั้งไว้เป็นพุทธบูชา ณ บริเวณวัดพระธาตุเชิงชุม ด้วยความศรัทธาของชาวอีสานที่เชื่อว่าในเทศกาลออกพรรษา พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาโปรดเวไนยสัตว์ในโลกมนุษย์ให้พ้นทุกข์
ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวจังหวัดสกลนคร เมื่อสมัยก่อนได้อพยพมาจากเวียงจันทน์ ประมาณสงครามโลกครั้งที่สอง และการอพยพมาอยู่ ได้นำวัฒนธรรมติดตัวมาด้วย มาอยู่ใหม่ๆ ไม่มีแสงไฟ จะมีแต่ขี้ผึ้ง เพราะฉะนั้นชาวบ้านจึงนำขี้ผึ้งมาทำเป็นเทียน เพื่อทำเป็นแสงสว่าง เมื่อเกิดภูมิปัญญาขึ้นมา ก็ได้นำขี้ผึ้งมาทำปราสาทผึ้ง เพื่อเป็นการทำบุญให้เป็นสิริมงคลแก่ท้องถิ่นของตน
มันแบ่งได้สอง เรื่องสองตอนสองสาเหตุนะครับที่ชาวสกลนครได้จัดทำปราสาทผึ้งในวันออกพรรษา เหตุหนึ่งคือมาจากพระธรรมบทที่กล่าวไว้ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษา บนดาวดึงส์เพื่อเทศนาโปรดพระบิดามารดาจำพรรษาอยู่3 เดือนเมื่อครบ3 เดือนแล้วพระองค์ก็เสด็จลงจากดาวดึงส์ในวันออกพรรษาถือว่าเป็นการเปิดโลกคือเสด็จราชดำเนินลงมาจากดาวดึงส์ แล้วก็ในขณะที่เสด็จลงมานั้นเขาเรียกว่าเปิดโลกคือให้สวรรค์มองเห็นมนุษย์โลกมนุษย์โลกมองเห็นสวรรค์ พวกมนุษย์โลกก็เห็น บนสวรรค์มีปราสาทราชวังนะครับ แล้วก็ในภาคมนุษย์ก็สร้างปราสาทราชวังเป็นปราสาทผึ้งมาถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันออกพรรษาอีกสาเหตุหนึ่งก็คือของบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนั้นลูกหลานก็ได้ถือเอาวันออกพรรษานี้เป็นวันทำปราสาทผึ้งกาบกล้วยมาเพื่อถวาย องค์พระธาตุเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาบรรพบุรุษให้บรรพบุรุษที่อยู่บนสวรรค์ได้อยู่ปราสาทราชวังทำอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ
ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครนั้นมีด้วยกันสองแบบ คือปราสาทผึ้งโบราณ และปราสาทผึ้งประยุกต์ ส่วนปราสาทผึ้งประยุกต์นั้นเริ่มขึ้นครั้งแรกที่วัดแจ้งแสงอรุณ โดยมีพระมหาปราสาทหรือพระที่นั่งบางประอินเป็นต้นแบบ โครงสร้างของปราสาทผึ้งประยุกต์ทำขึ้นด้วยไม้ แล้วหล่อขี้ผึ้งเป็นลวดลายต่างๆ ที่สวยงามนำไปประติดลงในโครงปราสาททำให้เกิดความสวยงามในด้านศิลปะต่างจากเดิม สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ร่วมงาน นับแต่นั้นเป็นต้นมา ปราสาทผึ้งโบราณแต่เดิมนั้นจะเอารวงผึ้งที่คั้นน้ำออกแล้วต้มให้เปื่อยทำเป็นดอกไม้ต่างๆมาสร้างเป็นปราสาท ซึ่งก่อนนั้นทำกันอย่างง่ายๆ คือเอากาบกล้วยมาทำเป็นโครงปราสาทร้อยให้ติดต่อกันด้วยตอกไม้ไผ่ จากนั้นประดับด้วยดอกผึ้งเป็นลวดลายต่างๆ รวมทั้งเครื่องประดับได้แก่ไม้ขีด กระดาษดินสอผ้าฝ้ายและผ้าแพร แต่ในปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนเป็นโครงไม้เพื่อให้แข็งแรงมากขึ้น และส่วนอื่นๆของตัวปราสาทยังคงไว้ด้วยส่วนประกอบจากต้นกล้วยเช่นเดิม
งานประเพณีออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้ง นอกจากจะเป็นการทำนุบำรุงรักษาเพื่อศาสนาแล้ว ยังมีการหล่อหลอมดวงใจของคนที่นี่ไว้ด้วยกัน จึงทำให้ชาวสกลนครอยู่เย็นเป็นสุข หลายชั่วอายุคน จังหวัดสกลนครเป็นแห่งพระพุทธธรรมยากที่จะหาสิ่งใดเปรียบเสมือน สุดท้าย เราอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆ ร่วมกันรักษาประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นประเพณีที่บรรพบุรุษเราได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยก่อน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่ได้รับชมจะตระหนักถึงประเพณีอันดีงามของไทยไว้ อย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้ และจะนำประเพณีอันดีงามไปสืบทอดต่อไป
I love all my fans. You know I love all my fans. You know I do it for the ladies. ถึงแม้ชาติเพลงฮิตเราจะแพ้ chaotic ถึงไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็ I ain't worried about it แต่เซ็งเวลาเธอบอกก็อยู่เราห่างกัน ถึงแม้ฉันเป็นอิวสเล็กแต่งี่เง่าเป็นบางวันเช้าฉันรู้ว่าเธอต้องไปโรงเรียน พอไม่เจอกันเราก็ได้แต่เที่ยงเสาร์อาทิตย์เธอเองก็เรียนพิเศษให้ทำยังไงและฉันก็ได้แต่เซ็ง